อ่ะคำถามต่อมา ต้องแชร์แล้ว
ครับ
ยาวจัด
ยาวสินะ <laughs> โอเค ได้พี่อ่านเอง โอ้โห
เอ่อ <chuckles> คือพอดีลองดูแล้วมันก็น่าสนใจเหมือนกันถามเกี่ยวกับภาษี
ครับ
Capital Gain ที่นำเข้าจากต่างประเทศที่เริ่มใช้ปีหน้าที่กฎหมายออกมาบอกว่าจะเรียก
ครับ
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีปัญหาอยู่ว่าถ้าถือหุ้น long term ไม่รู้เขาจะคิดยังไง แต่ที่ผมอ่านหนังสือของคุณปู่มาวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาบอกว่า long term Capital Gain จะเรียกเก็บ เอ่อ gain เนี่ยจะเรียกเก็บอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากขายหุ้นแล้วในหนังสือบอกว่าเป็นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคุณปู่ถึงไม่ค่อยขายหุ้น คือตอนนี้ผมกังวลเรื่องนี้มากๆเป็นปัญหาใหญ่ด้วยเนื่องจากเงินส่วนใหญ่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศ
ครับ
ในพอร์ตมีเงินอยู่ร้อยละเจ็ดสิบในต่างประเทศสามสิบผมกังวลเรื่องเรียกเก็บภาษีส่วนนี้ครับอ่ะอันนี้คำถามแรกก่อน
อืม ครับ โอเคทีละคำถามนะกับเรื่องคำถามแรกเนี่ยต้องบอกว่าเอ่อ
ครับ
key point ในการนับว่าจะคิดภาษีเมื่อไหร่นะครับเบิร์ตนะคือมันนับเมื่อเราเนี่ยเอาเงินเข้าประเทศตอนนั้น
อืม
สมมุติอย่างนี้เบิร์ตสมมติเราซื้อไว้ปีที่หนึ่งแล้วกันนะเออซื้อไว้ปีที่ศูนย์แล้วกันนะปีที่ศูนย์นะครับปีที่ศูนย์เนี่ยเราซื้อไว้เอ่อร้อยหนึ่งแล้วกันร้อยหนึ่งนะครับร้อยหนึ่งผ่านไปสามปีเรากำไรห้าสิบอ่ะก็เป็นร้อยห้าสิบถูกต้องไหมอ่านะครับระหว่างสามปีเนี้ยถ้าเราไม่ได้ขายเอาเงินกลับเข้าประเทศนะเบิร์ตนะไม่เสียภาษีเลยโอเคไหมไม่เสียภาษีเลยอ่าแต่ถ้าเราขายปั๊บนะแล้วก็เอาเงินต้องเอาเงินเข้าประเทศด้วยนะเอาเงินเข้าประเทศปุ๊บเนี่ยครับต้องยื่นเสียภาษีเพราะเรามีกำไร
อืม
เออก็คือสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไรอืมสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไรประมาณนี้อ่ะแต่ทีนี้
อันนี้คือ
ถ้าเราเอาเข้าครับ
ไอ้ตัวเลขนี้เลยใช่ไหม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับอ่าทีนี้มันมีตัวเลขนี้ต่อด้วยว่า
โคตรเยอะเลย
มันสมมติถ้าเบิร์ดขายในสามปีข้างหน้าเยอะๆแต่เฉพาะกำไรนะเฉพาะคิดที่ตัวกำไรอย่างเดียวทีนี้ถ้าเบิร์ดเนี่ยเขาเรียกว่าไงดีเอ่อขายไปแล้วขายหุ้นไปแล้วสามปีขายหุ้นแต่ยังไม่เอาเงินเข้าเงี้ยก็ยังไม่นับยังไม่นับอ่ายังไม่นับโอเคปะแต่ถ้าไปไปเอาเข้าปีที่ห้าเงี้ยก็นับปีที่ห้าอ่าก็ไปคิดภาษีตอนปีที่ห้าเออ
อืม อ้าวเดี๋ยวนะแล้วถ้าสมมุติว่าเงินอยู่ต่างประเทศแล้วเขาก็ซื้อบิตคอยน์อะไรอย่างเงี้ยล่ะ
ประมาณนี้ ครับ ซื้อบิตคอยโอ้บิตคอยนี่
ก็ tax ไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่ ใช่ใช่ใช่ไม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 ่น่าจะใช่เพราะว่าอันนี้คือภาษีหุ้นอย่างเดียวอืมหุ้นอย่างเดียว
ไม่หมายถึงว่าคือเหมือนอันนี้พูดตรงๆนะเหมือนคนจะแบบล็อกหลบอะ <chuckles> ก็คือก็เอาไปซื้ออย่างอื่นที่มันเป็นสินทรัพย์
อ๋อขายหุ้นเสร็จก็ไปซื้อสินทรัพย์อื่นอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
โอ้ก็ถ้าตราบใดที่ยังไม่เอาเงินกลับมาพี่คิดว่ามันก็แต่ว่าต้องบอกตรงๆนะพี่ก็ไม่รู้นะว่าว่าภาครัฐเนี่ยเขาจะ track ยังไงอะเบิร์ตเออเขาจะ track ยังไงอะเอออันเนี้ยก็อาจจะยังไม่ไม่ไม่ได้รู้ชัดเจนนักนะเออบอกไว้ก่อนเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยพี่ก็อาจจะไม่ได้ลงทุนต่างประเทศอยู่แล้วข้อที่หนึ่งนะครับเอ่อข้อที่สองเนี่ยก็ต้องบอกว่า
อืม
ตอนนี้พี่ก็เริ่มเห็นว่านักลงทุนไทยอ่ะ ที่ลงทุนหุ้นต่างประเทศมานานแล้วนะนานแล้วนะหลายๆคนเนี่ยก็ ก็ช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงเขาเรียกว่าอะไรดีอะเบิร์ตเป็นช่วง เป็นช่วงอะไรอ่ะ เขาก็เขาก็ล้างพอร์ตต่างประเทศกันอะ
อ๋อ เป็นช่วงเหมือนแบบ
ปล่อยผีอ่ะ
ก่อน อา
เออ
ๆ ๆ
ปล่อยผีอ่ะเออเรียกอย่างเงี้ยช่วงปล่อยผีอ่ะเออเงี้ยอย่างตอนเนี้ยเขาก็เขาก็เอาเงินจากต่างประเทศกลับมากันอืม
<chuckles> อือ ๆ
ประมาณนี้
อืม
อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะถ้าถ้าถ้าเกิดว่าเรายอมรับได้อะนะเออประมาณเนี้ยก็ แล้วก็ค่อยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่า เหมือนเท่าที่เคยคุยคุยกันกับเพื่อนๆแล้วกันนะที่ลงทุนต่างประเทศอยู่นะเขาคิดกันแบบนี้เขาคิดกันแบบนี้เขาคิดกันว่า ทำไมตอนนี้ถึงล้างพอร์ตหุ้นต่างประเทศเหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าหุ้นอย่างหุ้นอเมริกาเงี้ยมันขึ้นมาตลอดเบิร์ด มันขึ้นมาตลอด
อืม
ดังนั้นตอนนี้เหมือนว่ามูลค่า valuation ของหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันก็สูง อ่ะ
อืม
ในขณะที่หุ้นไทยเนี่ย valuation มันต่ำนี่หรอกใช่ไหม
อืม
อ่าวิธีการคือเขาบอกว่างั้นเขาในเมื่อตอนนี้มันมีความเสี่ยงเรื่องนี้มาเกี่ยวข้องนะคือถ้ามันไม่ไม่มีความเสี่ยงข้อนี้เขาก็อาจจะเล่น profit run นี่ออกไหมเขาจะถือยาวไปเรื่อยๆจริงไหมอ่าแต่ว่าเขามองว่า
อืม
ตอนนี้มูลค่าของหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันก็ตึงตัวระดับหนึ่งนะครับแล้วก็หุ้นไทยแล้วถูกมากทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจง่ายเลยที่จะล้างพอร์ตหุ้นต่างประเทศแล้วก็มาซื้อหุ้นไทยก่อน แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวค่อยรออีกทีหนึ่งไงนึกออกไหมรอให้หุ้นต่างประเทศเนี่ยมัน
อืม
crash หนักๆอีกสักทีนึงหรืออะไรก็ว่ากันไปอย่างเงี้ยแล้วเขาอาจจะ
อืม
move จากหุ้นไทยเนี่ยไปซื้อหุ้นนอกอีกทีหนึ่งแล้วก็ถือยาวๆไปนึกออกไหมเออประมาณนี้
อืม
อ่านี่ก็อย่างที่บอกว่านี่ออกตัวกันนะว่าอันนี้ก็ไม่ใช่กลยุทธ์พี่นะก็เป็นกลยุทธ์ที่ของเพื่อนๆที่เท่าที่เท่าที่เคยคุยคุยกันมาประมาณนี้นะครับก็อาจจะพอมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ประมาณนี้
ครับ
ครับ